สวัสดีครับทุกคนครับจากที่เราได้เรียนเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยมาแล้วนะครับในส่วนสำคัญนะครับที่ทุกคนจำเป็นต้องมีในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนั่นก็คืออะไรครับเรียนทราบหรือเปล่านะครับนั่นก็คือจรรยาบรรณนะครับจรรยาบรรณการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็คือหลักศีลธรรมจรรยา ที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติหรือควบคุมการใช้ระบบคอมพิวเตอร์และสารสนเทศ จรรยาบรรณการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับจะทำให้การใช้ระบบคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเป็นไปอย่างสงบสุข ไม่เกิดปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์อาชญากรรมการขโมยผลงานของคนอื่น การมีความเป็นส่วนตัวและการใช้อินเทอร์เน็ตโดยไม่สร้างความรำคาญหรือรบกวนคนอื่น ดังนั้นนะครับเรามาดูกันแล้วครับว่าหกจรรยาบรรณในการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศมีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ หนึ่งนะครับต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อก่ออาชญากรรม สอง ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์รบกวนการทำงานของผู้อื่น สาม ต้องไม่สอดแนมหรือแก้ไขเปิดดูในแฟ้มของคนอื่น สี่ ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร ห้า ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างหลักฐานที่เป็นเท็จและ หก ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์คัดลอกโปรแกรมผู้อื่นที่มีลิขสิทธิ์นะครับ จรรยาบรรณเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ทุกคนครับควรตระหนักรู้และปฏิบัติเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้ระบบคอมพิวเตอร์และ และสารสนเทศท้ายนี้คุณครูฝากพวกเราทุกคนนะครับ ให้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีจรรยาบรรณและรับผิดชอบต่อสังคมนะครับสวัสดีครับ